ไม่อะ
บันหนินเปล่า
ไม่อะ ตัวไปติดขยะมา มันครบแล้วอ่ะ มันครบแล้วอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว พญานาค
พญานาค ไม่ใช่ตัวที่ควบไม่ใช่ตัวนี้นะ
ใหญ่มาก
เอานะ
ดิ้น
ถือว่ากัด
ดิ้นดิ้น
โอ้โห
ใจมาก กินเป็นตาเดียว
เอา ถือว่ากัดแล้วกัน